หั่นเสร็จแล้วใส่ในนี้ค่ะ วันนี้ทำสลัดทูน่าใช่ไหมคะ สวยจังเลยค่ะ Evelyn แล้วมิกกี้เมาส์อยู่ไหนเนี่ย
มี
อยู่นี่หนูชอบไหมคะ
จับ
ชอบอะไร ชอบค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วหั่นเสร็จแล้วใส่ในนี้ค่ะ โตขึ้นไปเป็นเชฟแน่เลย โรงแรมไม่มีดาว <laughs> แล้วนี่ให้หม่าม้ากินได้ไหมคะลูก กินได้ไหมคะ
Nine
ไม่ให้กินเหรอคะ
ตับ
ไม่ช้าบอกไม่เผ็ดหรอกลูก มันไม่มี
Nine tiny.
ใส่ในนี้นะคะ อย่าเพิ่งกินใช่ไหมคะ ต้องให้ลินหั่นก่อนใช่ไหมคะลูก
Anton.
หั่นก่อนแล้วค่อยใส่ใช่ไหม หั่นก่อนแล้วค่อยกินใช่ไหมคะ ใส่ได้ค่ะ แล้ววันนี้ลินจะทำอะไรคะลูก ทำสลัดอะไรคะ
ต้นใหญ่
สลัดต้นใหญ่ ต้องหั่นก่อนใช่ไหมคะ แล้วต้องล้างไหมคะลิน ล้างแล้วค่ะเนอะ โอ้โห <laughs> นี่สลัด
ยก
ทำไมล่ะคะ
ยก
ไม่ยก ไม่ยก ยกไม่ได้ ใช้มือจับเอาลูก ใช้มือจับเอา ค่ะ